พี่น้อง เฮ็ดขวดเนี่ยโอลาบก้อยเนี่ยจ้ะ มามาพี่น้อง เฮ็ดท่าลงเมื่อกี้ล่ะแต่งองค์ทรงเคียงไปตัวเพิ่นสิฟักนะคะ เนี่ย เฮ็ดจัง
ถ้าใครทอดพริกอะ
เฮ็ดจังได๋ มันอยากกินเนาะพี่น้อง ก้อย ก้อยขมๆแซ่บๆไหมพี่น้อง ฟัก มันเป็นเนื้อขาลายบ่เป็นเนื้อลาบดอกแต่ว่าเนื้อขาลายมันเป็นเนื้อลายมันเป็นเนื้อขาลาบแต่ว่าเฮาก็บ่เอาเอ็นมันพี่น้องถ้าเนื้อขาลายมันสิมีพวกเอ็นพวกหยังซี้แหมเห็นบ่เฮาก็เลาะออกนะคะ เฮาก็สิมาลาบเอา แม่อยาก คุณแม่วิไลชอบกิน แม่ฉันมักกินก้อย ฉันก็มักกินก้อย เฮาก็สิมาลาบมาอันนั้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่า เฮาฟักฟักฟักแล้วมันเป็นจั่งใดเฮาใส่หยังแหน่เด้อพี่น้องอึบอะ นะพี่น้อง เฮาฟักแหลกแล้วเด้อพี่น้องอัน แหลกแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่เฮาก็สิใส่นี่เลยค่ะ บ่บ่บ่ได้เอาเอาเลือดมาเด้อพี่น้องตอนแรกเฮาว่าสิคั่ว วันนี้เฮาเลยบ่ได้เอาเลือดมาแต่ก็เชิดใส่ค่ะพี่น้องบ่สนใจค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิมาใส่นี่เลยค่ะขี้เพี้ย ขี้เพี้ยค่ะขี้อ่อนของงัวนี่แหละค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะเลิศ เลิศเลิศเปิดเสือบักแตงโมแตงกวาค่ะพี่น้องเฮาก็บ่ถิ่มนะคะอันนี้ก็ยำได้ ใส่อ่อนมันยำได้พวดพวดพี่น้อง ตามนั้นนะคะ แกะก่อนโอ้ย อึบมา แล้วก็ใส่บีงัว บีงัวนี่ใส่ยายวีมักใส่ออกขมๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นไปติพี่น้อง บีงัวเนี่ยใส่ขมๆถ้าเฮ็ดขมแล้วเขาเพิ่นสิบ่ใส่อันบีบบักนาวเด้เพราะว่าถ้าเฮ็ดขมเพิ่นสิบ่บีบบักนาวเฮาใส่บีงัวลงไปค่ะพี่น้อง มักขมค่ะพี่น้องค่ะ ขมอำลำเอาเจาะต่อพี่น้อง เสร็จปุ๊บนะคะเฮาก็จะมาปรุงด้วยชูรส ใส่ชูรสเนาะ น้อยชูรสผู้น้อย ชูรสค่ะ ชูรสนะคะใส่หลายๆค่อยแซ่บ ข้าวคั่วนะคะ นี่คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วค่ะ มา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองก็หอมนะคะ พริกป่นพริกป่นคั่วเองก็ตำเองก็หอมค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะ อืมแล้วก็มาคนค่ะพี่น้องบัดนี้ แต่ใส่เลือดเข้าไปมันก็สิอำลำจักหน่อยนะครับพี่น้องมันบ่มีเลือดเราบ่ได้ใส่เลือดนะคะ หอมห่วยๆนะพี่น้องเอ้ย หอมหอมเดี๋ยวขอตัวคนจักหน่อยเด้อ ลืมพี่น้อง ลาบงัวลาบหยังก็ซ่างเด้อพี่น้องใส่เกลือมันสิแซ่บ ใส่เกลือเด้อค่ะ น้ำปลาก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันสิคาว ถ้าใส่เกลือมันสิเลิศ นะคะเห็นบ่ นะคะขอตัวคนจักหน่อยเด้อ แล้วหั่นใบมะกรูดค่ะ หั่นผักหั่นหยังลงกันไหมแล้วแล้วมันแล้วแล้วล่ะ ผมแซ่บบ่ทำดีดี หั่นใบมะกรูดหั่นผักชีหั่นหยังลงค่ะพี่น้องมา นะพี่น้องเอาหั่นแล้วแล้วเขาก็สิใส่ผักลงไปค่ะ เออพี่น้องขาบักพริกลูกโดดก็มี ใส่ค่ะพี่น้อง เร็วๆค่ะนี่แหละ ก้อยแข็งๆก้อยบ่มีเลียด แต่แซ่บค่ะพี่น้อง อืม เอาสิชิมแล้วค่ะ ชิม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 ด้วยข้าวเหนียวหนึ่งกำมือนะคะคุยกับพี่น้อง เลิศ มาค่ะ อืมอืมแซ่บเนี่ย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย